รหัสต่อไปค่ะคุณพี่งานกระเป๋าสตางค์สองพับ super slim สองพับ super slim รหัส ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะคุณพี่รหัสต่อไป ศูนย์หนึ่งแปด คุณพี่ทรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์นานมาก แต่ตัวนี้ขายดีมากที่หน้าร้าน ไซส์ของเขากำลังดีใส่ของได้ครบคุณพี่อู๊ดสวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูย้อนหลังได้นะคะคุณพี่อู๊ดอ่ะตัวนี้ค่ะฐานกระเป๋าของเขาค่ะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ค่ะคุณพี่ เจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ความสูงของเขาค่ะจะอยู่ที่ สาม นิ้วครึ่ง บางเฉียบ แต่ใส่ของได้ครบทุกสิ่งนะคะ คุณพี่ใบนี้คุณผู้ชายก็ใช้ได้ คุณผู้หญิงก็ใช้ได้ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆหน้าร้านนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณพี่ใบนี้ เดี๋ยวนี้กระเป๋าตังไซส์แบบ super slim แบบนี้นิยมมากๆนะคะ เพราะว่าเอ่อถ้าเป็นทางฝั่งเมืองนอกเขาไม่ค่อยได้ใช้เงินสดกันแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะใช้บัตร credit card กันเป็นหลักเนาะ เพราะฉะนั้นเงินสดเขาก็จะพกกันแบบนิดๆค่ะนิดๆนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นบัตร credit card กันเยอะๆเนาะ กัญญาขอใช้สีสว่างดีกว่าในการ present อ่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นงานโลโก้วงรีนะคะ เป็นแบบเอ่อสิงคู่ signature เนาะเปิดไปปุ๊บด้านในค่ะ ช่องการ์ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ค่ะ สิบสอง ตามด้วยช่องธนบัตรเนาะ แล้วก็ปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ซิปตรงกลางหนึ่งเส้นค่ะคุณพี่ตัวนี้อ่าซิปตรงกลางตรงนี้ค่ะ สามารถล้วงได้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาคือทะลุเลย ทะลุไปทั้งแผ่นแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ใส่เหรียญเอาไปใส่เหรียญก็ได้ใส่ได้เยอะอยู่ หรือว่าคุณพี่จะเอาไปใส่แบบพวกเอ่อแผ่นบูชาของพระหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ที่อยากจะซ่อนเอาไว้เป็นสัดส่วนเลย ก็สามารถเสียบเข้าไปในช่องซิปนี้ได้ด้วยนะคะแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณพี่ ศูนย์หนึ่งแปด วิสกี้ค่ะ ตามด้วย ศูนย์หนึ่งแปด ดำนะคะ และสีสุดท้ายค่ะ ศูนย์หนึ่งแปด ตาลค่ะ